สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมต้นซ่าครับ
ผมเอลิกครับผม
พวกเราสองคนนะฮะจาก ISUZU SIAM CITY นั่นเองคร
ครัับ
บนี่เอ้าวันนี้ฮะเราสองคนอยู่กันที่สาขาบางใหญ่
ใช่ครับ
ซึ่งเขาบอกว่ากำลังจะมีกิจกรรมพิเศษ
ใช่ครับ เป็นกิจกรรม
ชื่อกิจกรรมอะไรนะพี่
First Car Workshop นะครับ
First Car Workshop
ครับผม
First รถคันแรก
ครับผม
แล้วต้อง Workshop อะไรยังไงพี่
เรามีกิจกรรมให้ความรู้ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ อัดแน่นด้วยคุณภาพ เราต้องการให้ความรู้เกี่ยวกับลูกค้าที่ออกรถใหม่ทั้งด้านเรื่องของข้อมูลรถ การใช้อุปกรณ์ ระบบความปลอดภัยต่างๆ การรับประกันตัวรถ และก็สิทธิประโยชน์ เทคนิคในการใช้รถใช้ถนน
ถอยรถคันแรกจากสาขาบางใหญ่ก็ได้
ใช่ครับ
หรือที่ไหนก็ตามแต่เราก็จะเชิญมาในวันนี้
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ที่สำคัญนี่นะฮะเชื่อไหมครับว่าอย่างผมเองซื้อรถมาผมไม่เคยอ่านคู่มือเลยเวลาเกิดปัญหาเนี่ยผมก็จะงงไปหมดเลย search Google อย่างเดียว
ใช่ครับ
วันนี้จะมีคำตอบหมดเลย
มีหมดเลยครับ
สัญลักษณ์นี้บ่งบอกอะไร
ถูกต้องครับ
แก้ปัญหาเบื้องต้นอย่างไร
ใช่ครับผมถูกครับ
โอ้โหได้ความรู้เลย
ใช่ครับ
เห็นบอกว่านอกจากความรู้ทฤษฎีจะมีปฏิบัติด้วยเหรอพี่
ใช่ครับ เราแบ่งเป็น 5 สถานีนะครับแต่ละสถานีเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นในเรื่องของสัญลักษณ์ไฟบ้างนะครับ
ครับ ครับ
การตั้งค่าในหน้าจออเนกประสงค์นะครับ
จะได้เห็นเลย
เห็นเลยครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราจำลองสถานการณ์ฉุกเฉินมาให้เช่น
อ๋อ ครับ
แบตเตอรี่หมด อย่างเงี้ยคุณจำยังไงที่ถูกต้องไม่ให้เกิด อุปกรณ์ในตัวรถเสียหายนะครับ และเรื่องของเกิดยางแบนขึ้นมาเนี่ย
อ๋อ ครับ
ลูกค้าก็สามารถที่จะใช้อุปกรณ์ในรถได้ในการเอาแม่แรงมาขึ้น ในการเปลี่ยนล้อเบื้องต้นนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีเรื่องของการแนะนำเครื่องมือพิเศษต่างๆเนี่ยลูกค้าก็จะได้รับทราบเกี่ยวกับเครื่องมือต่างๆ ที่ของ Isuzu เรามีว่าเรามีมาตรฐานแค่ไหน
สุดยอดครอบคลุมมากทฤษฎีก็มีปฏิบัติก็มีแต่ระดับ
ครับผม
ISUZU SIAM CITY
ครับผม
ถ้าเชิญมาธรรมดาแค่อบรมอย่างนี้มันธรรมดาไปพี่
ธรรมดาครับ
มีอะไรให้อีกครับ
สำหรับกิจกรรมพิเศษเนี่ยนะครับจะมีของรางวัลให้ลูกค้ามากมายเลยครับ
ครับ ยกตัวอย่างยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
มีทองคำ
ทองคำ
มีอะไรอีกครับ
ติดเครื่องฟอกอากาศ
ใช่แล้วครับมีเครื่องฟอกอากาศถูกต้องครับ
แกดเจิตต่างๆหูฟัง
ใช่ครับ
โอ้โหลำโพงบลูทูธปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ด่ปุ๊ดกันเลยทีเดียว
นั นเทคโนโลยีทั้งนั้นครับ
แจกกระจาย
แจกกระจาย
ขอเพียงแค่อบรมจนจบงาน
ถูกต้องครับผม
แจกเยอะขนาดนี้บรรยากาศจะเป็นยังไงห้องอบรมจะแอร์เย็นฉ่ำขนาดไหน
ครับ ฉ่ำมากครับฉ่ำมาก
ผมอยากไปเห็นแล้วครับพี่ครับ
นะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยไหม
พร้อมนะครับ
พร้อมไปเลยครับกิจกรรม First Car Workshop ครับผม
วู้ฮู
เย้
้
ก็มีความรู้เพิ่มเติมมาในสิ่งที่เราไม่รู้เราก็ได้รู้ในสิ่งที่เราอยากรู้ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับที่ได้เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ครับ
ก็รู้สึกว่าคือมันเป็นความรู้อีกแบบหนึ่งที่เรายังไม่เคยใช้รถอะค่ะได้รู้จักอะไร เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ดีค่ะมีประโยชน์มากเลย เพราะว่าตัวเองเป็นคนขับรถคนเดียวขับกระบะคนเดียวบางทีเราก็ไม่รู้ไงว่าอันนี้คืออะไรอะไรบางทีเราก็ต้องจำสิ่งที่พี่เขาแนะนำไปอะ
โอ้โห พี่เอทำไมแจกเยอะขนาดนี้เนี่ย
ครับผม อ้าวเล็กๆไม่ใหญ่ๆเราต้องจัด
สุดยอดแล้วแสดงความยินดีด้วยนะโอ้สุดยอด
ครับ สุดยอดครับ ขอแสดงความยินดีกับลูกค้านะครับที่ได้รับรางวัลไปในกิจกรรมนี้ด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับที่มาร่วมกิจกรรมดีๆกับเราและได้ความรู้กลับไปเต็ม่ๆ
นี ส่วนครั้งต่อไปนะฮะเราสองคนจะไปจัดที่ไหนกับกิจกรรมนี้นะฮะก็ติดตามให้ดีนะครับ
ตรงนี้เลยนะครับติดตามเลยนะครับนี่ครับตรงนี้เลยครับ
ตรงไหนพี่ ใส่ให้แล้วเหรอ
ใส่แล้วครับเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับนะความรู้เยอะๆรางวัลเยอะแยะนี่ติดตามได้กับเราได้เลยนะครับ
ข้างล่างตรงนี้เลย โอ้โห วันนี้เรา นี่ ครับผมวันนี้เราสองคนหมดเวลาแล้ว
ครับผม หมดเวลาแล้วนะ
เจอกันใหม่ครั้งต่อไป
ได้ครับผมแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ
มีความสุขมากๆสวัสดีครับ กดไลค์ด้วยขอให้ถูกหวยสุดยอด